ตอนนี้เรากำลังทำ <coughs> ลอดช่องนะคะ จะพยายามทำดู ใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางนะคะ แล้วก็ เราจะใช้น้ำของสีดอกอัญชันแทนน้ำใบเตยนะคะ ใส่แป้งถั่วเขียวไป สักประมาณร้อยกรัม กับน้ำอีกประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ครึ่งลิตรนะคะ แล้วก็เราใส่น้ำตาลสามช้อนโต๊ะเพื่อให้เนื้อของลอดช่องมันออกรสชาติหวานนิดนึง ค่ะเนื้อก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในตะแกรง ที่เป็นรู ค่ะหลังจากที่แป้งสุกแล้วเราก็เอาไปใส่ใน ตะแกรง ไม่เชิงว่าเป็นตะแกรงนะคะที่เราใช้ มันคือช้อนที่มีเออมันคือทัพพีที่เป็นรูอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า อุปกรณ์เราหาไม่ได้ค่ะ ก็ต้องใช้ที่มีอยู่ ก่อน อันนี้จะเป็น ลอดช่องแก้วนะคะ เส้นมันอาจจะไม่เสมอ มันอาจจะเรียวไม่สวย แต่คือก็โอเคใช้ได้ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำน้ำกะทินะคะ น้ำเชื่อม ค่ะน้ำตาลที่ใช้เราใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ซึ่งหาได้เป็นก้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็กะทิกระป๋อง เดี๋ยวเราใช้ไฟอ่อนในการให้น้ำตาลทำให้น้ำตาลละลาย แล้วก็กะทิจะได้ไม่ต้องแตกมันนะคะ ขั้นตอนการทำของเราก็เสร็จเรียบร้อยมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟนะคะ เส้นมันจะสวยก็ต่อเมื่อตอนแป้งมันยังร้อนอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเรา ทำช้านี่แป้งมันก็จะจับตัวเป็นก้อนเล็กๆ แล้วมันจะไม่สวย มันจะไม่เรียว มันจะไม่เรียวยาวอย่างนี้นะคะ ใส่น้ำเชื่อม โอเคค่ะ แล้วก็กะทิราดหน้านะคะ ถ้ามีน้ำแข็งนี่ก็คืออร่อยเลยเย็นๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลอดช่องแก้วของเรา อืม